ไปนั่งแดกได้แล้วมั้ง
วันนี้นะคะ กลับจากงานวิถีถิ่นวิถีไทยจาก เมืองทองธานีนะคะ เมื่อคืนอาจารย์โจ๊กไปคล้องหงมา อาจารย์โจ๊กไปคล้องหงมาตังมาเลี้ยงน้องมาเลี้ยงลูกๆหลานๆมาดูกันเลยแวะเพชรบุรีกินร้านอาหารบ้านต้นไม้มาดูมีอะไรบ้าง นี่ค่ะอันดับแรกอะไรคะน้าเมย์
ยำหอยแครงค่ะ
ยำหอยแครง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยนะคะ
หอยเป็นบุรีจะหวานมากเลย
อุ้ยน่าอีทมาก
หอยเป็นบุรี
หอยเป็นบุรี แล้วมีอะไรกันนะเมย์
นี่ลัวกะติใบจากกรามกับน้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปูกับลวกกะทิใบชะครามนะคะ เลิศมาก หมึกผักหวาน
หมึกต้มหวาน
หมึกต้มหวานนะคะ เลิศมากเลยค่ะ ตามมาตามมาตามมาค่ะ แกงอะไรคะพี่บีเนี่ย อันนี้แกงอะไรคะ อันนี้แกงอะไรคะ
แกงต้มไข่ปลาริวกิว
แกงต้มไข่ปลาริวกิวนะคะ แล้วก็ ผัดโป๊ยเซียง วุ้นเส้นและหลวงมิตรทะเล ยังมีอีกเยอะเลยตามมาตามมาตามมา อันไหนค่อยกินก่อน ค่อยกินก่อน
เราไม่ไหวเลยค่ะ
ไหนอันนั้นปลาอะไร
ปลาจาระเม็ดคั่วพริกเกลือกระเทียม
ปลาอะไรนะ
จาระเม็ด
ปลาอะไรนะ
จาระเม็ด
ปลาอะไรนะ
แบบ ทุกคนไม่อยากแหวกมันเป็น
ปลาตาลามิคั่วกระเทียม
อันนี้ไปยังคะ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ตามมาเลย อาจารย์ อันนี้คืออะไรคะ
ปูไข่นึ่งนมสด
อะไรนะคะ
ปูไข่นึ่งนมสด
อะไรนะคะ
อีเหี้ย หูหนวกหรือไง
เป็นของจริงด้วยเหรอ
ปูไข่นึ่งนมสดนะครับ
อันนี้จริงด้วยนะคะจริงไหหลำค่ะ
อันนี้ปลากระพงผัดชา
ผัดอะไรนะคะ
ผัดชา
อะไรนะคะ
ผัดชา
โอ้โห เต็มเต็มหน้าเลย มีอีกไหมคะหาง
ผักโป๊ยเซียนไปยังเมื่อกี้
ไปแล้ว
โอเคงั้นไปนั่งแดกได้แล้วมั้ง
มา
ไปนั่งแดกได้แล้วมั้ง
พูดไม่เพราะเลย
เอาใครเลี้ยงเนี่ยมื้อนี้ ผู้อุปการะคุณขอบคุณก็หน่อย
ฝั่งนี้ขอบคุณอาจ้วกจากหาดใหญ่นะคะเลี้ยงพวกเราในฐานะที่ไปคลองหงมาเมื่อคืนที่กรุงเทพมหานคร
จวกไหนจวกไหน
จวกดาวล่วง จวกดาวล่วงขอบคุณมากนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ไอ้กินตะโน ประมาณจะ
ต่อบุญต่อให้คุณหน่อย